เห็นพี่กรณ์ทำโต๊ะเครื่องแป้งเลยจะมาพังให้เละไปเลย <laughs> จุจุจุนี่สีขาดไม่ได้เลย ขอเบิกตัวช่วยสุดเจ๋ง แล้วก็กระดาษตัดตัดตัดนี่ อุ๊ย พี่กรณ์มาลบนิ่งไว้นี่รอดตัวไปที อุ๊ย
ทำอะไรน่ะ
นึกว่าแผนจะพังซะแล้ว
สายลับ
สายลับ
อันนี้ติดตรงบาเรรีนาคาปูชีน่ะอุ๊ยอันนี้ลิงสายลับหรือเปล่า
ถูก
เย้
ทำไมมีรองเท้าด้วยอ่ะ
อันนี้หน้าเหมือนพ่อเลย พ่อมาดเข้ม
หรือนี่คือพี่กรณ์โรบอทไปป่วนครัวพี่กรณ์กันดีกว่า มีอะไรกินบ้าง มีน้ำ Lovely Drink ด้วย
แตงโม สดชื่นมาก
เหลือละเลงสี สีแดงนิดชมพูหน่อย หัวใจของ Lovepotion เหลือวาดอะไรอีกดีนะ
ทำโต๊ะเครื่องแป้งของพี่กรณ์อ้าว ก็สวยอยู่นะ30 เมษายนนี้น้ำ Lovepotion จะมีขายที่ CJ ทุกสาขาครับ